เรียกได้ว่าเด็ดดอกฟ้าสะเทือนถึงดวงดาวสำหรับคู่จิ้นต่างภาษา แน็กชาลีไตรรัตน์และขุยอันที่ได้ลงรูปคู่เพียงแค่รูปเดียวใน ไอ จี ของขุยอัน แฟนๆก็แห่แตกตื่นกรี๊ดกราดกันใหญ่ แฮปปี้มากๆ ส่วนฝั่งแอนตี้แฟนก็เป็นเดือดเป็นร้อนให้ได้ๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งอันนี้เรียกว่าเปิดตัวแบบเป็นในๆแล้วหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะคะ เพราะหลังจากขุยอันลงรูปคู่เพียงแค่ครึ่งชั่วโมง แน็กชาลีก็ลงรูปตัวเองใน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นเป็นอีโมจิมากมาย ด้านแฟนๆก็แห่เดาว่าเกี่ยวข้องกับรูปคู่ที่ขุยอันลงหรือเปล่า แบบเป็นรหัสมอสให้แฟนๆแห่เดากัน แอดก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายของอีโมจิหมดทุกอันหรอกนะคะ แต่อีโมจิรูปหัวใจสองดวงอันสุดท้ายที่เหมือนกันนั้น ก็อาจจะแปลว่าหัวใจตรงกันหรือเปล่า มันก็บังเอิญบังเอิญเชื่อมกันกับสาวขุยอันได้นะคะและเวลาต่อมาขุงขิงน้องคนสนิทของแน็กชาลี ก็เหมือนจะเกิดอาการที่พิรุธสุดๆค่ะ ที่เจ้าตัวก็ได้ไลฟ์สดคู่กับจีน่า และก็เหมือนจะเผลอพูด แต่ก็ไม่ได้พูด เหมือนมีอะไรจะพูด แต่ก็พูดไม่ได้ พูดได้เพียงคำว่าความลับ และก็มีบ่นว่าหิวเพื่อกลบเกลื่อนอะไรสักอย่าง
น้องน้องเขาลงรูปคู่แล้วอะคืออะไรอะ
เต็มฟีดพี่ต้องไปเลื่อนฟีด
คืออะไรอะ
ความลับ พี่หิวจริงหนูหิว
คืออะไรอะเนี่ยหมายถึงว่าหูขิงรูปคู่เหรอ
ไม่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 
อ๋อคุณชาลีเหรอ เขาเปิดตัวแฟนแล้วเหรอ
ไม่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  คู่จิ้น
อ๋อชาลีกับคุณขุยอันเอ้ยอ่านถูกป่าวะคุยอันคุยอันอืม
ถูกค่ะ
น่ารักมากสวยมาก
จีน่าถามอะไรก็พยายามไม่ตอบ ก็พูดเพียงแค่ว่าคู่จิ้นเท่านั้น แต่สายตาขุงขิงก็เหมือนอยากจะพูดมาก แต่ก็พูดไม่ได้ หรือว่าที่จีน่าเดาว่าขุยอันชาลีเปิดตัวคบกันจะเป็นเรื่องจริงคะ เรื่องนี้ก็มีมูลมากค่ะ ตอนนี้แอดก็ขอขุยอันทั้งใจพายเรือต่อไปยาวๆค่ะ